เจโต ก็ <laughs> ระวังหลังนะ แวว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  ระวังระวังแวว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  จะสมงง ไม่ไม่เอาสไลเดอร์อันนี้อ่ะ
ไม่รู้ดิอันนี้ป่ะ
เอ้ยนี่สูงมาก เอาเลยลูกไปแล้วโอ้โหมันใหญ่แล้วมันใหญ่แล้ว มันใหญ่แล้วมันใหญ่ผิดทางแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยัง มันหนืดจังอ่ะ มันหนืดจังอ่ะเอ้ย ระวังระวังโอ้โห พอยังพอยัง
พอยัง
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 พอยังพอยัง
โอ้ไม่เอาปะ
อ้าวมาหอมป้าก่อนเลยถ้ายังไม่พอมาหอมป้าก่อนมาจุ๊บป้าก่อน
ปะปะ อืมทำทุกอย่าง เอาเดินมันเลย เหนื่อย
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
เล่นบอลธรรมดามั่งก็ได้
ตอนไม่เอาเราก็จะเล่นนี่เนี่ย
เล่นอยู่อย่างเดียวเลย เอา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  มา พร้อมเอาปล่อยมาคนเดียวเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลย โชว์เดียวเลยวิ่งเฮ้ยเนี่ย เบรกนี่หว่า เบรกนี่หว่า
ฟ้าต้องไปแล้ว
แต่นุ้นแบบต้องต้องอุ้มลงมานะ
ไม่เอาค่ะ
มันสูง
เอาอันนี้เหรออันนี้ออก
อ่ะพอพอแล้วนะพอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะเล่นตอนกี่โมงเนี่ยวะ